แทงเข้าปลายคางแล้วก็ตีเข้าปลายคางทีหนึ่งปัก สวัสดีครับวันนี้พบกับผมสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูคลิปเข่าลอยน็อคคู่ต่อสู้นะครับเพราะว่าอาวุธนี้ผมคิดว่าทำยากนะสำหรับตัวผมนะผมไม่เคยคิดจะทำเลยแต่มีนักมวยที่สามารถทำได้ครับแล้วทำได้หลายคนด้วยครับแล้วเป็นอาวุธเด็ดของเขาเลยครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูคู่แรกเลยนะครับผมบอกว่าคู่แรกนี้ก็โหดแน่นอนครับนี่ครับมาดูกันครับ มุมแดงคือยอดดอยนะครับส่วนมุมน้ำเงินคือโอเล่เล็กนะครับมาครับดูว่าใครจะเป็นคนใช้เข่าลอยเนาะครับนี่ครับแดงพยายามเดินเข้าหาแล้วผลักออกน้ำเงินเข่าลอยมาก่อนแล้วก็หักทิ้งนี่เข่าลอยมาแล้วทีหนึ่งครับแต่ไม่รู้ว่าใครจะใช้เข่าลอยน็อกนะครับสังเกตดูดีๆนะครับนี่ครับมุมแดงพยายามเดินเข้าหาครับเตะขาไปทีหนึ่งครับโอ้มุมน้ำเงินงัดงัดแล้วฟันศอกครับโอ้โหแทงมาทีหนึ่งครับ มาโอ้ต่อยท้องขึ้นบนมุมน้ำเงินพยายามไล่แขนไล่แขนล็อกตีเข่าไป ล็อกล็อกตีเข่าไป ล็อกล็อกตีเข้าไปตีเข้าไปมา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 ดูว่าใครจะเป็นคนใช้เข่าลอยเนาะครับ นี่ครับโอ้โหโดนฟันศอกเปเปเปกระโดดแทงกันคอโอ้โหหล่นเลยครับ เฮ้ยโคตรโหดเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้าอีกทีหนึ่งเกิดทุกคนดูไม่ทันนี่ครับดูภาพช้าครับฟันศอกไปทีหนึ่งครับเป๋แล้วก็โดดแทงเข้าไปก้านคอครับแล้วก็ตีเข้าไปเต็มปลายคางนะครับ โอ้โหดูอีกทีหนึ่งครับฟันศอกเข้าไปกระโดดแทงเข้าปลายคางแล้วก็ตีเข้าปลายคางทีหนึ่ง โอ้โหสุดยอดจริงๆครับน้องคนนี้สุดยอดมากครับอนาคตยอดมวยแน่ครับคนนี้ครับคือว่าเขาใช้ความได้เปรียบของเขาคือความสูงเข้าไปตีเข้าไปขางตีเข้าไปขางไปคนแรกว่ามันไปดูคนที่สองครับคนที่สองนี้เป็นเพื่อนผมนะครับคือเพชรอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับต่อยกับนักมวยต่างชาตินะครับต่อยมวยยกเดียวห้านาทีมาดูกันเลยครับว่าใครจะเป็นฟ้าปั๊บมานะครับ ไอ้ไอ้ภาพเนี้ยปิดมองไม่เห็นเลยกระโดดเข่าลอยคู่ต่อสู้หล่นไปแล้วนะครับทีหนึ่งครับนี่ครับเพชรอุบลใช้ความได้เปรียบคือความสูงครับนี่ครับความสูงพยายามจะโหนตีครับนี่ครับ อันนี้ปั้มกับผมนะโคตรแข็งเลยเพชรอุบลกระโดดเข่าลอยครับเรียบร้อยเลยครับเป็นไง สุดยอดมากครับเพชรอุบลเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้าถ้าเกิดใครดูไม่ทันเมื่อกี้นี่ครับนี่ครับดูอืมเข่าลอยครับ คุณนี่สุดยอดมากครับเพชรอุบลครับอืมเข่าลอยเข้ากกหูเลยครับดูครับดูตีครับ ปักอืม เข้ากกหูเต็มๆใครจะไปทนได้ครับเพชรอุบลคนที่สองนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับคือเพื่อนผมเองครับ <laughs> คือกระโดดตีเข้ากกหูตรงเนี้ยใครจะไปทนได้ครับเพชรอุบลครับมาดูคนที่สามนะครับคนที่สามนี่คือลุงเกียรติเกียรติประพัฒน์นะครับคือลุงลุงเกียรติอยู่ฝ่ายฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่ชกเขาผมจำชื่อไม่ได้นะว่าชื่ออะไรขอโทษด้วยนะครับนี่ครับก็พยายามหาจังหวะอยู่นะครับลุงเกียรติครับคือว่าเขาใช้น็อกคู่ต่อสู้บ่อยมากครับอืมหวดก้านคอขึ้นไปทีหนึ่งครับนี่ครับถีบขาหน้าไปครับคอยดูว่าเขาจะใช้แบบไหนนี่ครับ เต็มเต็มครับลุงเกียรติ กรรมการถือแบบว่าโบกมือเลยครับ ยุติการชกเลยครับ สุดยอดมากครับรุ่นเกียรติ โอ้โห นายแน่มากครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับภาพช้ามาแล้วครับนี่ครับถีบขาหน้าไปก่อนครับทีหนึ่งครับพยายามหาจังหวะครับดูครับกระโดดหลอกไปแล้วปั้งเข้าไปคางเลยครับ สุดจริงครับมาดูคนที่สี่นะครับคนที่สี่นี้แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะเพราะว่าคนอื่นเขาเข่าลอยโดนไปคางโดนหน้าหรือโดนอะไรน็อกแต่คนนี้ครับ โดนตรงท้องหรือโดนตรงลิ้นปี่น็อกครับคือว่า สุดยอดจริงๆครับมาดูคนที่ห้านะครับคนที่ห้านี้คือเด็กรุ่นใหม่แบบว่านักมวยรุ่นใหม่ที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเข่าลอยได้สุดยอดมากครับคือเจ้าเสือใหญ่เกียรติเจริญชัยนะครับดูนะครับดูดีๆนะครับว่าเด็กคนนี้คือว่า คือว่าเขาตอนนี้เขาติดใช้เข่าลอยมากเลยครับคือว่าสุดยอดจริงๆครับดูดีๆนะครับมุมน้ำเงินนะครับคือเจ้าเสือใหญ่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับคือว่าเขาใช้เข่าลอยน็อกคู่ต่อสู้เยอะมากนี่ครับพยายามจะบวกครับมุมแดงคือชีโร่น่าจะใช่นะชีโร่นะคือเป็นมวยประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ครับนี่ครับโดนลงท้องไปครับนี่ครับพยายามจะหาจังหวะอยู่นะครับคือตอนนี้ต่างคนต่างบวกศอกกันอยู่ครับนี่ครับเจ้าเสือใหญ่พยายามเดินเข้าหาโดนเตะขาเข้าไปเตะคืนแล้วเขาโดนเขาต่อยท้องมานี่ครับพยายามเดินเข้าหาโดนเตะขาไปอีกแล้วครับจะรอดูดีๆนะครับว่าเขาจะใช้จังหวะไหนครับนี่ครับอืมฮุกขึ้นไปแล้วก็เตะครับนี่ครับมุมแดงก็ฟันศอกมาต่อยมาครับแต่มุมน้ำเงินบอกไม่เป็นไรลงท้องขึ้นไปครับนี่ครับเจ้าเสือใหญ่พยายามเดินเข้าหาครับแต่ยังใช้อาวุธเด็ดของเขาไม่ได้ครับคือเข่าลอยนะครับนี่ครับมาแล้วครับพูดไม่ขาดคำครับมาเลยครับเข่าลอยครับโอ้โหครับกรรมการนับครับกรรมการนับแล้วไหวหรือเปล่านี่กรรมการบอกเข้ามุมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่านี่ครับกรรมการให้ชกต่อครับเจ้าเสือใหญ่พยายามเดินเข้ามาจะใช้อีกได้หรือเปล่าครับเข่าลอยครับเพราะว่าคู่ต่อสู้รู้แล้วครับว่า จะเดินเข้ามาใช้เข่าลอยครับนี่ครับต่างคนต่างบวกครับเจ้าเสือใหญ่งัดศอกขึ้นมาแล้วก็เข่าลอยครับเต็มๆนะครับ ไหวหรือเปล่าครับกรรมการโบกมือไม่ไหวครับคือว่าเขาใช้เข่าลอยเก่งมากครับใช้ครั้งแรกได้นับใช้ครั้งที่สองน็อกเลยครับ สุดยอดมากครับจำชื่อคนนี้ไว้ให้ดีครับเจ้าเสือใหญ่ครับเดี๋ยวไปดูคนต่อไปครับว่าจะโหดแบบนี้หรือเปล่าครับมาดูมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้บอกว่าสุดยอดมากเลยครับคือมุมแดงเนี่ยคือตีโต้นะครับที่กระโดดเข่าลอยคู่ต่อสู้น็อกไปที่โดนเล่นปีนะครับแล้วมุมน้ำเงินนี่ครับคือ อี ที นะครับคือ อี ที เนี่ยคือเขาตอนนี้เขาได้ฉายาใหม่แล้วคือจอมจอมใช้กระโดดเข่าลอยเลยครับคือว่าเขาเป็นคนใช้เข่าลอยเก่งอีกคนหนึ่งเลยนะครับรอดูว่าคู่นี้ใครจะใช้เข่าลอยกันน็อคครับนี่ครับ อี ที พยายามเดินเข้าหาครับตีโต้พยายามจะยึกยึกถีบหน้าไปทีหนึ่งครับตีโต้บอกว่าอย่ามาอย่ามาเข่าลอยผมไม่เอาหน้าถีบหน้าไปอีกทีหนึ่งครับ อีทีก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูไอ้หนูนี่ครับ น็อกเลยครับ พูดยังไม่ขาดคำเลยครับ แกก็โดดเข่าลอยทีเดียวน็อกเลยครับบอกแล้วครับ อีทีนี่คือว่าจอมแบบว่าคือว่าตอนนี้คือเขาเป็นสุดยอดจอมใช้เข่าลอยเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพช้าครับภาพช้ามานะครับดูดีๆนะครับจังหวะนี้ครับกระโดดขึ้นไปปั้งน็อกเลยครับ มีอีกมุมหรือเปล่าอ่าดูอีกมุมครับดูปั้งเข้าไป มุมนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกมุมครับนี่ครับดูมุมนี้ปักเข้าไป เต็มแบบว่าเต็มตรงนี้เลยนะครับ ใครจะทนได้ครับนี่เป็นไงบอกสุดยอด <laughs> โอเคครับนี่แหละครับคลิปเข่าลอยน็อกนะครับแล้วอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับหรืออยากให้ผมทำคลิป react อะไรหรือว่า react น็อกแบบไหนหรือว่า react แบบไหนก็ลองคอมเมนต์ดูครับผมก็จะเลื่อนลงไปดูว่าถ้าเกิดอันไหนถูกใจผมก็จะมาทำให้ดูนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย